กินแล้วมาเล่าคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปกินข้าวหมูกรอบธานี ใครที่ชอบหมูกรอบ save คลิปนี้เก็บเอาไว้เลย คือว่ากันว่าหมูกรอบธานีเป็นร้านในตำนานสำหรับคนที่ชอบหมูกรอบต้องมาร้านนี้ ร้านเขาจะอยู่ริมถนนแถวแถว บีทีเอสอารีย์ แล้ววันนี้ผมผ่านมาแถวนี้ก็เลยได้มากินสักที โอ้โหดูหมูกรอบนั่นสิน่ากินจริงๆ ร้านเขาจะเป็นตึกแถว 2 ห้อง มันคือร้านข้าวหมูแดง และนี่ก็คือน้ำข้าวหมูแดงทีเด็ดของร้านเขาแอบมาดูเขียงเขาหน่อย โอ้โห หมูกรอบหมูแดงนี่มันน่ากินจริงๆนะเนี่ยเข้าร้านมานั่งกันเลยดีกว่าบรรยากาศของร้านก็จะเป็นประมาณนี้ที่ผนังเขาก็จะมีเมนูนะเฮ้ยมีขายเป็นไข่ต้ม 40 บาทแบบนี้ด้วย แล้วเขาก็จะมีบะหมี่ด้วยนะสำหรับผมหมูกรอบต้องกินกับโอเลี้ยงสั่งโอเลี้ยงมาเลย น่ากินแป๊บเดียวนะฮะข้าวหมูกรอบก็มาแล้ววันนี้ผมสั่งเป็นหมูกรอบกุนเชียงเอาวนให้ดูกันสักรอบหนึ่งนะโอ้โหน่ากินนะเนี่ยซูมใกล้ๆกันอีกนิดก่อนจะกินกันแน่นอนว่าข้าวหมูแดงหมูกรอบหรือหมูอะไรก็ตามต้องกินกับน้ำจิ้มแบบนี้เอาราดไปเลยโอ้โหดูไข่ยางมะตูมนั่นดีน่ากินจริงๆตักขึ้นมาคำแรกนะฮะเป็นหมูกรอบกับกุนเชียงนะจะบอกว่าหมูกรอบเนี่ยเขาดูน่ากินมากกุนเชียงก็ดูไม่ไหม้กินเข้าไปคำแรกนะ อร่อยเลยมาลองกับไข่ยางมะตูมแบบนี้ดีกว่าจิ้มกับน้ำจิ้มหมูแดงไข่เขานี่กำลังใช้ได้เลยนะกินเข้าปากไปอร่อยอยากให้ดูกุนเชียงนะฮะกุนเชียงมันจะเป็นแบบไม่ไหม้แบบเนี้ยจะไม่ไหม้ขอบๆหน่อยกินเข้าไปใช้ได้จริงๆส่วนหมูกรอบเขาเนี่ยก็จะมีรสชาติในตัวนะกินเข้าไปหยุดไม่ได้จริงๆเลยฮะจานนี้ที่ผมสั่งไป 90 บาทนะเป็นแบบพิเศษมันก็จะมีเขียนว่าไม่แถมน้ำซุปไม่แถมน้ำซุปไม่รู้หมายความว่ายังไงเหมือนกันกินเข้าไปแป๊บเดียวหมดเรียบร้อยฮะคือจะบอกว่ารสชาติร้านนี้ข้าวหมูแดงร้านนี้นะใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้แวะมากินได้เลยธานีหมูกรอบจากคนที่ชอบกินข้าวหมูแดงร้านนี้ก็ไม่ผิดหวังอะไรใครอยากมาตามรอยก็ save คลิปนี้เก็บเอาไว้คลิปหน้าจะไปไหนกันต่อก็ติดตามกันต่อไปนะจ๊ะวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า